กันนี่ชาให้ใกล้ใกล้ เห็ดอีหยังคือคนเมานี่เอาเอา
เต้นเลย
อืม เจ้าเธอ
เมฆเอ้ย เจ้าเฮ็ดหยังบักละ ฮะ เฮ็ดอีหยัง จะมาสั่งมาอารมณ์ดีแถะเฮ้อ ลิ้นอยู่คนเดียวในห้องกิ๊กกิ๊กกักกักอยู่คนเดียว แล่นหวนเฮือนเลยมาหอดพี่น้อง คือสิคิดฮอดเฮือนเจ้าของแฮง
อืม
อย่ากินเก็บพี่ช่างกินน่ะนะ ลุงเบิ่งมาเบิ่งแน่เจ้าปาดอีหยังว่าอีนี่เห็นบ่น้องเก็บกินมาเก็บเดี๋ยวนี้
อย่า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 กิน
อืม
อย่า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  ว้าวว้าวว้าว
โอ้ยไปน้ำเอื้อยละ มาลิ้นน้ำน้องมาลิ้นน้ำน้องเร็วอัดตู้ไว้
เดี๋ยว ไปกินก่อน
มาลิ้นน้ำน้องเด้อ แน่เขาอัดตู้ไว้ละ เอ้าไข่บ่เนี่ยเอ้า นี่ เป็นอะไรล่ะข่อยไข่เป็นน่ะเป็นอะไรล่ะ
โอ้ใคร
เข้ามาเข้ามาอัดไว้ ถอดเกิบให้น้องซะ หัน ไม่ให้ เล่นอยู่เพื่อนเจ้าของ
เอซิเกิด
เล่นกับเอื้อยเออถอดให้น้องซะ
เลย
น้องบ่ได้ลงดินละถอดออกซะ อัดตู้ห้องให้แม่นะลูก
แมวทำไหนเดินมัน
อืมทาแล้วลูก อืมลูกสาวข่อย สบายดีปะลุงละบ่
สบายดีจ้าปะลูก
มาเล่นน้ำน้องเร็ว เบิ่งแหน่
จึง
ผู้ใดเปียผมให้คืองามแท้น้อนี่
เอ้นะ เดี๋ยว
เอ้ยนาเปียให้
เฮ้ยอย่าหลินเกิด
กิบมักบ่แม่ซื้อให้ มีแต่ตัวงามๆบ่
เลย เฮ้ยอย่าหลินเกิดเดี๋ยวเอ้ยไปหาของหลินมาให้
เออหาแนวมาให้น้องลิ้น
อุ้ย
คักแล้วเนาะออนแลนใส่แว่นนะ อุ้ย อุ้ย
อืม เงินไหม
คักบ่แลนใส่แว่นนะลูกหึ
ไม่ไม่บุญ
เพ่ละหลุดน้องโหแลนเข้าห้องละเปิดไฟให้น้องเลยค่ะ แปนอยู่บ่ห้องนี่เนาะหรือว่าหกเนาะ จ๊ะเอ อืมเอื้อยมานอนนำผู้มือบ่ ไม่ยังนี่ลูกคือมีอิหยังนี่ เปื้อนได้หะเดี๋ยวเป็นกิบเนี่ยเล็กตะปูเนี่ยมันยังอะนะเก็บออกเดี๋ยวนี้น้องสิเก็บเข้าปากเข้าคอได้หะ ได้ตุ๊กตาออกมาแล้ว อืม ไปเอาครีมอันนี้นำเลยพี่น้องนี่เด้ครีมที่อ่อนทา ของน้าสาวก็สามอันของสาวนางก็อันหนึ่ง ของอ้นน่ะสามอัน เอาไปให้แล้วของน้าสาวน้อยฮะ ของสาวน้อยก็สามอัน
แม่แม่ขอขอ
ของอ้นสองอัน
แม่ขอโฆษณาอันหนึ่งบอก
นี่อยู่ปีของสาวนาง
แม่มามามันใส่ดีดิ
จ้าฝาแม่ออกลูก
เริ่มอ่านเลยดิ หุ่นหุ่น ไป
ฝาแม่ออกแม่ก็ซื้อมาอีก
ตาตุ๊กตา
โอ้พากันเข้าไปเล่นอยู่ในแล้ว
ป้าป้าจ้า อืมอืม นี่ เดี๋ยวไปหา
อ่าลืมเอาไดโนเสาร์อันอันนั้นมาให้น้อง ไดโนเสาร์ที่มาหน้าอัน ประมนเอาให้ แม่ก็ลืมคักลืมแน่
มันจะหนาไปแบบ
เล่นไปตามภาษาเด็กน้อย
แม่แม่แม่ แม่เอาปูเด้อ
ปูนะแม่ ปูยังน้องนั่งนี่สบายเลยแม่วะ เดี๋ยวยันน้องเจ็บบ่ พับเครื่องแล้วลูก
เดี๋ยว จะขึ้นอ่อน
พับเครื่องอีก
แม่แม่
เออปูซิดฟ้านี่
นี่ ตายตึง ไปสิ นี่ ดึง
คักเนาะเอื้อยจะแต่งให้เนาะ นี่นางนุ่มแล้วเอื้อยจะแต่งให้
เบิ่เลย
อาบแล้วบ่น้ำนางลุง
ยัง
ไว้ให้อาบน้ำตะเวียงตะเวน น้องสิอยากเล่นตุ๊กตาน้องเป็นผู้ชาย น้องก็เล่นรถเล่น โตสัตว์โตหยังไปพู้นแหล้ว
รถน้องเสียไป
เสียเบิดเลยแม่ซื้อรถตั้งสิบคัน
คันเสียไปเลย
ได้ เจ้าเอาไปเล่นของน้องแล้วบ่เอามาว่าจัก
ถ้ากับเก็บไว้นั่นน่ะจักมันไปใส่เบิ่งแล้วก็บ่ถูก อ่ะแม่นี่ได้แล้ว ได้โต จอยแล้วนี่บ่อ้วนแล้ว
ตัวตุน
เดี๋ยวไปหารถมาให้ โอ้ เกิดขั้นเขียว แม่แม่บึนบึน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
เออหุ่นที่มันเต้นได้อยู่ไสบ่ลูก
เขาก็บ่ฮู้
หุ่นนะที่มันเต้นได้นะ
อืม
เอาถ่านใส่แล้วมันเต้นนะ
หัวหน้าไปบ่เรือนปลามนบ่
คือบ่เห็นหุ่นนะ
มีคนประมวลบ่จัก
บ่บ่มีนะบ่เห็น บ่มีบ่มีประมนบ่ได้เอาไปลูก
อ้าวติ
อยู่ในเฮือนเฮานี่แหละแต่ว่ามันสิอยู่วางใดเท่านั้นแหละ
อืม คนเหลือทำความสะอาดคู่มือแล้วก็บ่ได้เห็นเลย เห็นแต่ตึง ตึงตึงจิลับจิลับ ตึงตึง มันบ่มืออยู่แถวนี้ <laughs> หลินเฉยเลย
เอาน้องก็อยากไปนำอีกแล้วอันเดอันเด มา
นี่ เอาตุ๊กตามาให้ เต่า เต่า จิราฟเนี่ยต้องเอาไปใส่น้ำร้อนก่อน นี่ นี่ เนี่ย เนี่ย ตุ๊กตาก็มีแต่พวกสัตว์ อันนี้กระต่าย กระต่ายกระต่ายกระต่าย กระต่ายสามตัว
เอาคลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเด็กน้อยคลิปนี้บ่ได้มีหยังโอเคจ้า
บ๊ายบาย บ้านนี่ชาไฮไกไก เห็ดอีหยังคือคนเมาเนี่ยเอาเอา
เต้นเฮ้ย
อืม เช้าเธอ